ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่บ้านนะครับ Fitformhome กันนะครับ ก็บังเอิญว่าทานทุเรียนไปเยอะนะครับ เราต้องมีวิธีการที่จะ burn ออกนะครับ วันนี้จะมาออกกำลังกายนะครับวิดพื้นนะครับบนลูกดัมเบลนะครับ เซตละ 12 ครั้งนะครับวางเป้าหมายไว้ 200 ครั้งนะครับ 200 ครั้ง ก็แบ่งเป็น 12 ครั้งต่อเซตนะครับพัก 30 วินาทีต่อเซตนะครับ ก็ลองดูนะครับใครที่ทานเข้าไปเยอะมะม่วงทุเรียนนะครับช่วงนี้ วิดพื้นช่วยได้นะครับออกไขมันนะครับ burn ไขมันนะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีตัวช่วย แล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายนะครับ หุ่นพังแน่นอนนะครับ ถ้าไปกินแบบเยอะเละเทะเกินค่าร่างกายของเรานะครับ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันนะครับ เซตแรกนะครับ 12 ครั้งนะครับ พัก 30 วินะครับ เริ่มเลย ลองดูนะครับ ใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายนะครับ ลองดูครับเพื่อสุขภาพของเราเองนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะ ทำต่อเนื่องนะครับ เซตละ 12 ให้ได้ 200 ครั้งตามที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ